โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดี ให้ดีสุขใจ สวัสดี
พอละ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 
<laughs> ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮา
บายซ่าไฮ
เฮ
เฮ โอ้ยพอละพอละมันเปลือง
ครับผมแหมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับรายการดีๆแบบนี้คลายเครียดกันยามบ่ายนะพี่หยอง
ครับ ครับพบผมเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับตลกหน้าตาดีหยองลูกหยี
ครับผม
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ครับผมแน่นอนนะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ถึงสองช่องทางนะครับช่องทางแรกช่องพอใจ
ฮะ
Channel นะครับเบาใจทีวีแล้วก็ชมทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม ครับผมอ่า
ฮะ ก่อนจะถึงปีใหม่นี่เขามีวันคริสต์มาสก่อน
คริสต์มาสครับผม
เอาวันคริสต์มาสนี่ก็เป็นประเพณีของยุโรปเขา
ปีใหม่ของยุโรป
คนไทยก็เอามาจัดเออรู้ไหมคริสต์มาสมาไง
เออมันเป็น มันยังไงพี่
คริสต์มาสก็เป็นประเพณีจะมีซันตาคลอส
สคอต
ซันตาคลอสนั่งเกวียนไหลมาตามหิมะเอาหิมะมาตามหิมะเสร็จปุ๊บบ้านไหนเปิดหน้าต่างเขาจะเฟี้ยงของขวัญเข้าหน้าต่าง
หิมะ โอ
เด็กๆตื่นขึ้นมาก็ดีใจเห็นของขวัญ
้ เอออืมอืม
ว่าบ้านเมืองไทยเราก็จัดวันคริสต์มาสนะฮะ
โอ้มีเหรอ อ่า
เปิดหน้าต่างมาทุกบ้านเลย
ครับผม
ซันตาคลอสเมืองไทยจะมาตอนตีสอง
เออเอามารถอะไรครับ
มารถมังกรทอง
เอาไม่มาเกวียนนะครับ
ไม่มาเกวียนเห็นบ้านไหนเปิดหน้าต่างจะถอยกระบะเทียบปุ๊บปีนขึ้นไปเอาของขวัญ
เออเออ อ๋อเอาของอันอันอันนั้นไม่ใช่ซันตาคลอสแล้วก็ซันตาขโมยแล้วครับผม เออ ช่วงแรกครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับกับช่วงแก๊กซ่าฮา
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แม่ ครับผมนะฮะแก๊กแรกสำหรับวันนี้นะแน่นอนครับแต่ละแก๊กของเราคัดสรรกันมาอย่างดีให้ทุกท่านนะครับคลายเครียดนะฮะ
ฮามากแก๊ก แก๊ก แก๊กอะไรวะทีมงานเอาแก๊กไปไว้ไหน
<laughs>
เฮ้ยเราหาแก๊กไม่เจอมันจะไม่ฮา
แก๊กเยอะขโมยไปมันฮาเยอะทีมงานขโมยไปอ่ะไปไปดูกันเลยว่าแก๊กแรกเป็นยังไงครับ
ไปดูไปดูเลยแก๊กแรก
ไม่
ทำไม
ผัวเมียเนี่ยมันลิ้นกับฟันจริงนะ
น่าใช่
รักกันใหม่ๆกันอยู่กันด้วยกันนานๆเนี่ยมันไม่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
อืม
รักกันใหม่ๆเนี่ยขับรถไปด้วยกันเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยขับรถไปด้วยกัน
อ่ะ อ่ะ
โอ้โห รถติดไฟแดงผู้ชายเนี่ยเอามือจับมือผู้หญิง
อ่ะ อ่ะ
จับอยู่งั้นนะจับบางทีผู้หญิงเนี่ยมือหงิกมืองอพออ้ยู่กันไปนานๆเนี่ย
โอ เป็นไง
ผู้หญิงมาโดนตัวผู้ชายบ้างผู้ชายบอกอีบ้ามาโดนตัวจะทำไมเดี๋ยวก็ตายทั้งคันหรอกดูเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเนี่ยโอ้ย
อ่ะ พอเริ่มเบื่อไง
เบื่อไง
เออพอคนเบื่อกันก็จะหาทางเลิกกัน
อืม
เหมือนผัวเมียคู่หนึ่งอยู่ข้างบ้านฉัน
บ้านแกนี่เรื่องเยอะนะ
อ้าวฉันคนสอดรู้สอดเห็น
มาเหรอ
อยู่แฟด
แฟดเหรอ
พอเริ่มเบื่อกันก็จะหาเรื่องมาตั้งคำถามกันว่าเธอใจง่ายหรือว่าฉันใจร้อน
อืม
ก็จะได้เลิกราต่อกัน
ได้
นี่ ก็เกิดตั้งคำถามเด้ ผู้ชายก็ถามมาก่อนถามแบบเชิงจะเยาะเย้ยผู้หญิงอะ ว่าที่รัก เธอรู้ไหม ว่าทำไมผู้หญิงต้องตั้งท้องแค่เก้าเดือน
เออเออเออ
ผู้หญิงก็ตอบเอาใจสามีอีกว่าอ๋อที่ตั้งท้องเก้าเดือนเพราะว่าเลขเก้าเป็นเลขสวยพอเด็กคลอดออกมาจะได้มีชีวิตก้าวหน้าอ่า
ว่า อ่าเป็นมงคล
เออผู้ชายบอกผิด
อ้าว
ที่ต้องตั้งท้องแค่เก้าเดือนน่ะเพราะไม่มีใครอยากอยู่กับผู้หญิงอย่างแกถึงปี
โอ้โหแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
โอ้โห นี่นี่ไง
แรงแรง
แล้วมาทำหน้าหัวเราะเยาะด้วยนะ
โอ้
แต่ภรรยาก็ย้อนสอน
ย้อนว่า
และเธอรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายอย่างเธอถึงตั้งท้องไม่ได้
เออเว้ย
เออสามีก็เลยตอบว่าเอ้าจะตั้งท้องได้ไงก็ฉันไม่ได้มีมดลูกนี่
อันนี้ก็ถูกเขา
ผู้หญิงบอกผิด
อ้าว
ที่เธอตั้งท้องไม่ได้เนี่ยเพราะไม่มีใครอยากฝากชีวิตไว้กับผู้ชายอย่างแก
โอ้โห
ไอ้เฮงซวย
โอ้ยแรงมาก
ไอ้ห่วยแตก
โอ้ย
ไอ้ไอ้มีจะกิน
อันนี้เมียเขาด่าผัวเหรอ
ฉันด่าแก
ผมจะทิ่มตา
ลิ้นกับฟันมันกระทบกันเป็นของธรรมดา
ใช่ใช่ชีวิตคู่
นะแย่ย่างแย่กันไปแย่กันมาชีวิตได้มีสีสันนะครับ
มัน แก๊กนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเราไปดูแก๊กนี้ดีกว่า
แจ็คที่สองนี่เขาบอกว่าเออถ้าปรัมปรานิทานพื้นบ้านเนี่ยเขาเสี่ยงคู่ง้อป่า
แก๊กที่สองนี่ฮามาก เขาบอกว่า เลือกคู่ให้เจ้าหญิง
อ่าก็เหมือนง้อป่าเรียกรจนา
เขาจะเสี่ยงพวงมาลัยแต่ว่าเจ้าหญิงเขาจะเลือกยังไง
เอ อ อ่ะก็ไปดูสิพี่
ไปดูกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวนี้คนจะแต่งงานกันทีลำบากนะ
ลำบากไง
ต้องไปหาคู่บางทีต้องเข้าไปอินเทอร์เน็ตนะเข้าไปดูคู่ว่าเอ้ยคนนี้ดีไม่ฐานะเป็นไงลำบาก
เข้าไปทำไมในอินเทอร์เน็ต
ทำไมฮะ
เข้าไปในอาบอบนวดชี้เลยว่าฉันชอบคนนี้ก็แต่งกันได้แล้ว
ไอ้บ้าหาคู่คือใช้ ร่วมชีวิตด้วยกันไม่ใช่ไปหาคู่ชั่วคราวแบบนั้น
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าหลักสูตรโบราณ
ทำไมอะ
จริงๆก็มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง
ว่าไงฮะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ ก็มีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง
ต่างประเทศมีพระราชาองค์เดียวเหรอ
เอาไปใช่ไม่นับประชากรดิ มีพระราชาองค์หนึ่ง
ครับ
มีลูกสาวสิริโฉมงดงามหยาดเยิ้มหยดย้อยโอ้ย
นี่เอาแค่เสียงพอไม่อยากดูหน้าไม่ต้องเล่นตาเล่นตา
ก็อยากจะให้ลูกสาวได้มีคู่ครอง
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะจะได้มาดูแลบ้านเมืองได้
อืม
ก็เลยประกาศไปทั่วเลยทุกหัวระแหงทุกหัวมุมเมือง
อ่า
ว่าให้เจ้าชายทุกมุมเมืองเนี่ยมาเลือกคู่กัน
แสดงว่ามงโอ้ย
คืออะไร
ตีฆ้องร้องเป่า
ป้ายตีฆ้องร้องเป่าไปทั่วเลยนะสิบสองปันนาให้เจ้าชายทุกคนเนี่ยมาเลือกคู่
เออ อืม
ก็มาคัดได้เจ้าชายมาเข้ารอบก็สามคน
สามคน
สามคนก็ต้องโชว์ฝีมือละ
ใช่
จะต้องปกครองบ้านเมืองได้ก็ต้องมีฝีมือใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ก็ให้แข่งขันด้วยการยิงธนู ใครแม่นที่สุดก็จะได้เป็นคู่ครองกับเจ้าหญิง
อ๋อ
นี่เจ้าชายองค์แรกเดินสง่าเข้ามาเลยหล่อมากร่างกายกำยำโอ้โห
อืม อืม
นี่แล้วก็ยิงด้วยผลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เอาแอปเปิ้ลโทษนะตั้งบนหัวพระราชา
ตั้งบนหัวเลยเหรอ
เออเจ้าชายง้างธนูเลย แล้วก็ยิงออกไปด้วยความมั่นใจ เชื่อไหม
เป็นไงฮะ
ลูกธนูนี่ปักกลางผลแอปเปิ้ลเลย
โหแสดงเขาแม่นมาก
แล้วก็หันมาโปรยยิ้มให้เจ้าหญิง
อืม
แล้วก็บอกว่า I am Hercules
โอ้โหนี่นี่นี่เอาคิวริสด้วย
เจ้าหญิงก็เริ่มยิ้มมุมปากชอบใจ
อ่า
เจ้าชายคนที่สอง
เป็นไงฮะ
จะเอาชนะให้ได้
อืม
เปลี่ยนจากผลแอปเปิลมาเป็นมะนาว
เล็กกว่าอีก
ลูกมะนาวเล็กไหมล่ะ
เล็กเล็กเล็ก
เออตั้งบนหัวพระราชาเลย
เหมือนเดิม
เออแล้วง้างธนูด้วยความมั่นใจ แล้วก็ยิงออกไป
ฟู่เป็นไงฮะ
ไม่น่าเชื่อ
ทำไมฮะ
ลูกธนูปักกลางลูกมะนาวเลย
เฮ้ยแม่นกว่าคนแรกอีก
แม่นกว่าพอยิงเสร็จหันมายิ้มให้เจ้าหญิงแล้วก็พูดออกมาดังๆว่า
เออ
I am Robin Hood
วู้
อย่างนี้เจ้าหญิงเริ่มยิ้มชอบใจ
ชอบเดี๋ยวเขาแม่นกว่าคนแรกไง
คนที่สามเปลี่ยนจากลูกมะนาว
มาเป็น
มาเป็นมะยม
เฮ้ยมายมไม่แค่นี้เอง
อ้าวางบนหัวพระราชา
เหมือนเดิม
ฮ่าง้างธนูออกมา แล้วก็ปล่อยออกไปด้วยความมั่นใจ ปักตรงกลางเลย
กลางเล็บมะยม
ให้กลางหัวพระราชา
เวนให้ไง
แล้วก็หันมามองหน้าเจ้าหญิงแล้วก็พูดออกมาว่า
ว่า
I am sorry
<laughs> โธ่
พลาดไปแล้ว
ไม่น่าไม่น่ามา sorry กับเจ้าหญิงน่า sorry กับพระราชามากกว่า
ป่านนี้แต่ยังติดคุกไม่ออก
I am sorry.
จริงๆสมัยใหม่เนี่ยฮะการเลือกคู่ให้กันเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเรียกคุมถุงชน
คุณผู้ชน
อ่าเดี๋ยวนี้นะฮะอยู่ที่สองฝ่ายนะครับเอาละตอนนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมาแจกซ่าฮาเฮกันนะครับแต่ช่วงนี้
ช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ
สวัสดี
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
เว้ยอะไรวะเนี่ย
ให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆไปก็มามามาบาวีดให้ดี เอาละครับมากินมักกะโรนีกันดีกว่า กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการครับกับแจกซ่าฮาเฮ
เฮ้
เทศกาลปีใหม่ก็คึกคืนอย่างนี้นะครับ
คือคืน
เดี๋ยวไปชมกติกากันดีก่อนดีกว่านะครับ
ไปดูเบิ่งก่อนนะโอ้ไปดูกติกากันก่อนครับอืม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบมีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
รับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเลยนะครับกดเอามาเลยครับสายแรกครับศูนย์สองนะครับหกเก้าสอง
มาเลยสายเลย
สองแปดหนึ่งแปดถึงเก้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ชื่ออะไรจ้า
อมรวันค่ะ
อมรวันอีกแล้วจากไหนจ้า
นครปฐมค่ะ
โอ้โห
นครปฐม
แฟนคลับรายการประจำของเรานั่นเองนะฮะอยู่หน้าทีวีปะครับ
แฟนคลับเป็นประจำของเราเลยติดเร็ว
ค่ะ
อยู่หน้าจอทีวีไหมครับ
อยู่ค่ะ
รับชมทางช่องไหนฮะอมรวัน
พอใจค่ะ
พอใจวันนี้พี่หยองแต่งตัวยังไงครับพี่หยองลูกหยีเรา
พอใจพอ
ใส่เสื้อสีขาวค่ะ
โอ้โหสุด
โอ้โห
ใส่หมวก
ยอดเปิดเลยเล่นเลย
เก่ง
ค่ะ
ครับผม
เล่นเลยเล่นเลย
รอค่ะ
อ้าวแผ่นป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผมอ่าป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่นะครับ
เล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กสาธุเล็กโอ้ยเป็นใหญ่อ่ะ
ใหญ่ครับอมรวันแหมไม่เป็นไรนะครับโอ้โหปี้ใหม่ก็ขอให้เฮงๆแล้วกันนะฮะวางหูให้สนิทด้วยนะครับ
โอ อืม
ใครที่อยากสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดของเรานะฮะจะมีชื่อทีมงานของเราขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะหรือจะสั่งตรงจากพี่หยองลูกหยีของเรานะครับหมายเลข
นะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะฮะ
ฮะ
สุขภาพของท่านจะได้แข็งแรงนะครับเจนี่ฟู้ดของเราขอให้ได้รับใช้นะฮะคนไทยนะครับโทรกันมาเรื่อยๆนะครับเราอยากรู้ว่าวันนี้นะฮะ ใครจะดวงดีนะครับได้ของรางวัลจากเราไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวชื่อจริงชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องสายลมครับ
สายลม
สายลมใช่ไหมครับ
ครับ
จากจังหวัดไหนครับ
อุดรครับ
อุดรโอ
อุดรสายลม้หายไปโดนเลย
ย อุดรเป็นไงอากาศหนาววะ
อ๋อ ก็ ร้อนครับ
โอ้ร้อนๆเนาะอ่าอยู่หน้าจอทีวีหรือเปล่าสายลม
อ๋อยังร้อนอยู่ร้อนเนาะ
ครับ
อยู่หน้าจอหรือเปล่า
อยู่ครับ
อ่าคุณต๋องใส่แต่งตัวยังไงเนี่ยพี่ต๋องอะ
อ่าพี่
เออ
ใส่เสื้อสีอะไร
สีน้ำเงินนะ
อ่าสีน้ำเงินนะฮะ
สีน้ำเงินโอเคเลยเลยอ่าแสดงว่าอยู่หน้าจอ
อ่าปิดเสียงทีวีด้วยนะสายลมแผ่นแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผมอ่าแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
อ่าไป
เอากล่องเล็กครับ
เล็กเหรอเล็กใช่ไหมขอให้เล็กขอให้เล็ก
เป็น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 
เป็นใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่อะโอ้โห
โอ้โหอยากแจก
ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอ่าดวงดีปีใหม่แน่นอนนะครับอ่ะ
อืม อ่า
โทรกันเข้ามานะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับในช่วงของปีใหม่นี้นะฮะอ่าสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
มงคลครับ
มง
มงคลจากจังหวัด
โคราชครับ
โอ้โอ้ยโคราชอีกแล้ว
โคราชโอ้โหโคราชมาจนได้เก่งมากเลยนะอยู่หน้าจอทีวีป่ะครับ
อยู่ครับ
รับชมทางช่องไหนครับมงคล
พอใจครับ
พอใจนะฮะ
พอใจนะฮะวันนี้พี่หยองใส่เกงสีลาย
เออใส่เสื้อสีขาวครับ
ว้า
โอ้เก่งมากครับผมอ่าแผ่นป้ายแรกนะครับมงคลเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผม
อ่า
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่นะครับ
เล็กครับอ่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
เล็กครับโอ้ย ไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ
ของไม่ออกเลย
อาจจะไม่ได้ของรางวัลจากเราแต่อาจจะได้รับโชคใหญ่ภายในปีใหม่นี้นะครับนี่นะฮะโทรกันเข้ามานะฮะร่วมสนุกแบบนี้ครับอยู่ที่ดวงของท่านนะฮะสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะหมายเลขศูนย์
<laughs>
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับผมสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
อดิศักดิ์ครับ
อดิศักดิ์นะครับจากจังหวัด
นราธิวาสครับ
นราธิวาสแหมโทรมาอีกแล้วนะฮะ
โอ้ นราธิวาส
รับชมทางช่องไหนครับคุณอดิศักดิ์
เบ้าใจครับ
อ่าพอใจใช่ไหมครับเหตุการณ์ปกติไหมฮะที่นู่นครับ
ฮะ
ก็คนตกครับคนตกทุกวันนะ
อ๋อปกติทุกวันนะครับอ่ะแหมวันนี้พี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไรครับ
เอาเหตุการณ์ปกติครับก็
สีน้ำเงินครับ
โอ้เก่งมากเลย
นำเงินโอเคเล่นเลยเล่นเลย
อ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
อ่า
อ่าแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ของเล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับขอให้ได้ขอให้เล็กขอให้เล็กเล็กครับอ่า
เล็ก เอาละเอามาลุ้นกันนะฮะแผ่นสุดท้ายครับคุณอดิศักดิ์เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ทีเถอะใหญ่ทีเถอะโอ้ยเป็นกล่องเลยโอ้เอ๊ะวันนี้มีแต่เบิ้ลเบิ้ลเออ
เล็กครับผมโอ้ แม่วันนี้เป็นอะไรนะฮะอ่ะ
เออ
โอ้โหยังมีนะฮะอีกหนึ่งสายนะโทรเข้ามาเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะปิดเบรกนี้นะฮะ
เออ
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านี่นะฮะเจนิฟูดนะฮะทีมงานพี่หยองลูกหยีขึ้นอยู่อยากให้คนไทยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ขวัญใจค่ะ
จากจังหวัด
นครราชสีมา
โคราชนะครับขวัญใจมาจากโคราชอำเภออะไรจ้า
นครราชสี โคราช
อยู่อำเภออะไรจ้า
อยู่อำเภอปากช่องค่ะ
ปากช่อง
ปากช่องนะครับอ่ารับชมทางช่องไหนครับขวัญใจ
พอใจค่ะ
พอใจ
พอใจนะฮะวันนี้พี่หยองมีอะไรอยู่บนหัวครับ
เออ
มีหมวก
งู
อ่า
อ๋อนึก
ใส่เสื้อสี
มีหมวกนะฮะ
ว่างู
ขาว
ไม่ใช่งูนะ
ไม่ใช่งู
<laughs> แผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องเล็กครับผม
อ่า
ป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็ก
กล่องเล็กอ่ะขอให้เล็กครับ
เล็กนะฮะขอให้เล็กขอให้เล็ก
ใหญ่นะครับแหม
<laughs> เป็นใหญ่
อันนี้อยู่ที่ดวงนะครับพอเรานะฮะหยิบป้ายมาก็สลับเข้ากันไปนะครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนิฟูดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
โอ้ย ครับ สวัสดีปีใหม่
ไอ้เปเปอร์ซูเรามันมันต่ำยังอะ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดี ให้ดีจริงๆ แล้วปีใหม่ก็มา มาเพิ่มชีวิตชีวา ชีวาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าว
อ่ะ
อ่ะ
เข้าสู่ช่วง
ช่วงช่วงช่วง
ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮา
มาแล้วครับ
ยังไม่มีใครได้รางวัลเลยวันนี้นะฮะผมต้องรีบรับสายนี้ด่วนที่สุดสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อบุญทันค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
ลพบุรีค่ะ
โอ้ยบ้านพี่หยองเลย
ลพบุรีอ่าคนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันนะฮะเปิดให้ได้นะเปิดให้ได้นะเอาละอยู่อยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
อยู่หน้าจอนะครับตอนนี้เป็นไงผมแต่งตัววันนี้หล่อไหม
อ๋อหล่อค่ะ ใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกด้วย
นี่ไงเปิดเลยป้ายแรกผมเปิดเลยดีกว่าถ้าหล่อแล้วใส่เสื้อสีขาวอ่า
เก่งมากเลย อ่า
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็กก็
เล็กนะขอยเล็กครับขอยเล็กครับขอยเล็กขอยเล็กเล็กครับผมเฮ้ยเอาแล้ว
เล็กด้วยอ้าวแผ่นแผ่นป้ายสุดท้ายครับแผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่นะขอใหญ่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 ใหญ่
เย้ใหญ่แล้วคนลพบุรี
วู้
เอาละครับได้ได้เปิด
วู้ วู้
ได้เปิดแผ่นป้ายรางวัลนะครับเจนีฟูดหนึ่งเจนีฟูดสองเจนีฟูดสามเจนีฟูดสี่ห้า
แผ่นป้ายไหนครับ
แผ่น แผ่นไหนครับ
เอาเบอร์สามค่ะ
เบอร์สาม
เบอร์สามนะฮะ
เบอร์สามได้แน่ๆรางวัลใหญ่ไปเลย
ขอให้เจอนายพลฉลองปีใหม่ ปั๊บโอ้โห
โอ้ ย
นะฮะได้กาแฟนาโนคอฟฟี่นะครับมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทดีใจด้วยนะฮะคุณบุญธรรม
อ่าครับ ฝากเบอร์ไว้เลยครับสายต่อไปมาเลยครับเราเอาออกรางวัลเล็กซะแล้ว
ครับผม อืม
อ่าอยากแจกรางวัลใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อประสานจากกาญจนบุรีครับ
คุณประสานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
การจะ
ครับ
อ่าอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่หน้าจอนะเป็นไงบ้างอ่าบอกอะไรที่ในในตัวผมเนี่ยว่า
อ๋อ พี่ตองใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับแผ่นป้ายป้ายแรกเล่นเลยดีกว่าอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เก่งมากเลย
ของใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่ขอใหญ่ครับขอใหญ่ครับ เล็กก็โอ้โห
เล็กครับโอ้น่าเสียดายจริงๆวันนี้ไม่แม่นกังเลยนะฮะอยากแจกแล้วปีใหม่แล้วนะฮะ
ครับผม
อืม ไม่แม่นเลยนะครับโทรเข้ามานะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดหรือท่านสนใจเจนี่ฟูดก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พรสยามครับ
จากจังหวัดไหนครับ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีโอ้โหพรสยามนี่ก็แฟนคลับแฟนประจำของเราอยู่หน้าจอนะครับคุณพรพรสยาม
อยู่ครับ
อยู่หน้าจอนะครับเป็นไงพี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
สีขาวครับ
สีขาวนะฮะพี่หยอง
หยองสีขาวต๋องสีน้ำเงินนะฮะ
<laughs> หยองต๋องไงอ่า
อ่าไม่เป็นไรหยองต๋องมันคล้ายกันอ่าแผ่นป้ายแรก
อ่า
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่ขอใหญ่ครับขอใหญ่ครับ
ใหญ่แล้วครับเอาละวันนี้อาจจะลพบุรีปราจีนบุรีอาจจะโชคดีแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ เออ ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กขอให้เล็ก
ขอเล็กขอเล็กขอเล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็กอ้าวเป็นใหญ่โอ้โหนี่
ใหญ่ครับโอ้โห ไม่ได้นะครับ
ทำไมเลขออกเบิ้ลๆนะฮะเนื่องจากว่าทีมงานเราสับส่งมาให้
ฮะ ครับผม
แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับ
ครับผม
มีเล็กกับใหญ่เท่านั้นสองแผ่นป้ายเท่านั้นนะฮะแล้วแต่ดวงจริงๆโทรกันเข้ามานะครับศูนย์
ครับผม
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้า ถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดก็สนใจก็ดูช่วงเวลาของที่หน้าจอนะฮะหน้าจอเบอร์อยู่หน้าจอช่วงเวลานี้นะครับ
ครับ
อยากให้คนไทยสุขภาพดีเอ๊ะวันนี้ฉายทำไมเข้าช้าเหลือเกินเพราะอะไรเหรอฮะเออทำไมฉาย
อาอาจจะไปจับจ่ายใช้สอยหรืออะไรเพราะว่าวันนี้เตรียมตัวคริสต์มาสพรุ่งนี้
อ่า โอเค ใช่ใช่ใช่เอาละสวัสดีครับ
นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อนุรักษ์ครับโคราชครับ
อรุณรัตน์โคราชแหมโคราช
อนุรักษ์นะฮะ
อนุรักษ์
อนุรักษ์ครับเรือครับ
โอเคครับอยู่หน้าจอนะครับ
โอ้
ครับผม
อยู่อำเภออะไรเนี่ยฮะ
ปากช่องครับ
ปากช่องโอ้โหโคราช้นี่ไม่มีอำเภออื่นดูเลยเหรอ
โอ <laughs> มีมีมี
ไม่มีแต่ปากช่อง
มึงมีมีปักธงชัยก็มีมาอ่า
โอเคผมเชื่ออ่ะผมเปิดเลยเปิดเลยดีกว่าแผ่นป้ายแรกอ่า แผ่นป้ายแรกเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กขอให้เล็ก
กล่องเล็กอ่ะขอให้เล็กเด้อขอให้เล็กเด้อเล็กเอาว้าว
เล็กไปเลยเล็กครับ แผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เล็กครับผมโอ้ย
ขอให้ใหญ่ เล็กครับ อุ้ย
ไม่ได้นะครับ
แม่วันนี้ปากช่องไม่ชัวร์นะ
ไม่ได้ครับผม
มาโอ้โห มา สับสับสับทีมงานสับส่งมาให้นะฮะสับส่งมาสับส่งมามีเล็กกับใหญ่เล็กเล็กใหญ่ใหญ่ก็มีเล็กกับใหญ่ก็มีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สุวรรณครับ
สุวรรณ
สุวรรณจากจังหวัดไหนครับ
โคราชครับ
โคราชอีกแล้วครับท่านอยู่อำเภออะไรครับ
ปากช่องครับ
โอ
ปากช่องอีก้แล้วครับท่าน
ยอยู่อยู่ที่เดียวกันป่ะถามจริง
เปล่าครับ
เนี่ยอ๋อป่านะ
เปล่านะ อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าแบบเป็นเป็นเป็นโรงงานไหมแล้วครับ
หรือว่าเป็นบ้านหรือว่าไง
แล้วผัดกันโทรแล้วช่วยกันยิงช่วยกันโทรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ไหม
ผมผมไม่ว่านะไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลครับไม่เป็นไรแต่อยากจะรู้ว่าอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเออ อ่าโอเคแผ่นป้ายแรกผมเปิดเลย
ครับ
ว่าจะได้แจกอย่างอื่นเอาละแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
กองใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ไปเลยฮะ
ใหญ่ฮะ ขอใหญ่นะครับเล็กครับผมโอ้โห
กล่องเล็กครับ <laughs> มาเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้
น่าเสียดายจริงๆวันนี้นะฮะ
แม่ วันนี้นะฮะแผ่นป้ายนะครับนะข้างบนนะฮะเฉลยนะครับ
โอ้โหแผ่นป้ายที่นี่ รางนี่เฉลยรางวัลนี่ใน
นี่นายพันอยู่แผ่นที่หนึ่ง
นายพันอยู่นี่อ่านี่เป็นนายพลนะ
โอ้พันพลเลย
นายพลอยู่นายพันอยู่ติดกันเลย
นะฮะอันนี้ก็เป็นนี่นะฮะเจนพุทธกล่องเล็กมูลค่า
โอ้โห
สองพันสองร้อย
โอ้โหแล้วเป็นอย่างนี้
บาท แล้วก็แผ่นสุดท้ายนี่ครับเป็นเสื้อที่ระลึกจากทางรายการนะครับอ่า
โอ้โห โอ้แม่น่าเสียดายวันนี้ของรางวัลเราออกไปอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
วันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับขอกราบขอบพระคุณเจนี่ฟู้ดนะครับที่สนับสนุนรายการเรา
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับปีหน้า
ปีหน้าเลย
ปีใหม่เลยนะฮะอ่ามาพบกันก็ก่อนจากกันไปนะพี่หยองแล้วก็พี่ต๋องขออวยพรให้ชาวไทยทุกคนและแฟนที่ชมรายการของเราอยู่
ปีใหม่เลยนะฮะเออ อย่าเจ็บอย่าจนแล้วกัน
อ่ามีความสุขโชคดีปีใหม่ทุกคนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฮะ ช่วงนี้ทีมงานเราต้องไปใช้เงินกัน
เย้สวัสดี
ดีดีดีสวัสดีปีใหม่
สวัสดี ว่า
สวัสดีให้ดีสมใจ
สมัยเปเปอร์ชุดนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง ให้ดีจริงๆ
เยี่ยม